ใครลำบากต้องลองดู แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไป คาถาเรียกทรัพย์พระศิวลี จากหลวงพ่อเกษมเขมโก หากพูดถึงการภาวนา หลายคนคงต้องภาวนาให้ตนเองรวย มีทรัพย์สินเงินทอง งานนี้ใครที่กำลังลำบาก พลาดไม่ได้ ลองทำวิธีนี้ดู แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไป คาถาขอโชคลาภเรียกทรัพย์พระศิวลี โดยหลวงพ่อเกษมเขมโก ที่เป็นที่รู้จักของเราศิษย์ทั้งหลาย เนื่องจากท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีด้านโชคลาภ และพระศิวลีต่างถูกขนานนามเรื่องอิทธิคุณ ทางมหาสิทธิโชค มหาลาภ การบูชาพระศิวลีเป็นประจำ จะทำให้ท่านเจริญก้าวหน้า และมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย นอกจากนี้ พระศิวลีเป็นหนึ่งในแปดสิบ พระอิสีมหาสาวก หรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า ซึ่งเรามักพบพระพุทธรูปท่าน ในท่ามือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายแบกกรด นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังทรงยกย่องพระศิวลี เป็นพระเอตทัคคะในทางมหาลาภ เพราะท่านมีบุญบารมีสูง ซึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านได้แต่งคาถานี้ขึ้นมา พร้อมย้ำว่า การสวดนั้นต้องสวดให้ครบห้าจบต่อหนึ่งครั้ง เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สีวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาสีวลีเถโร มหาลาโภ โหติ มหาสีวลีเถโร ลาพังเมเททะ คาถาบูชาขอลาภจากคนทั้งเจ็ดวัน คนเกิดวันอาทิตย์ เจ็ดจบ ชิมพลี จะมหานามัง สัพพลาพัง ภวิสติ เทรสานุเวนะ สทาโหนติ ปิยังมะมะ คนเกิดวันจันทร์ สิบห้าจบ ยังยังปุริโสวา อิทธิวา ทูเรหิวา สมีเปหิวา ถารสานุภาเวนะ สทาโหนตุ ปิยังมะมะ คนเกิดวันอังคาร แปดจบ ชิมพลี จะมหาเถโร โสโห ปัจจยาทิมหิ เชยยะลาโภ มหาลาโภ สัพพลาภา ภวันตุ สัพพทา คนเกิดวันพุธ สิบเจ็ดจบ ทิติถพเวราชา ปิยาจะ ครตุเม เยสารติ นิรันตรัง สัพพสุขาวหา คนเกิดวันพฤหัสบดี สิบเก้า จบ ฉิมพลี จะมหาเถโร ยักขาเทวา พิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สัพพทา คนเกิดวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด จบ ฉิมพลี จะมหาเถโร เทวตานะ ระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ มหาราพัง กโรนตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ สัพพลาภะ ภวันตุสัพพทา คนเกิดวันเสาร์ สิบ จบ ฉิมพลี จะมหานามัง อินทาพรหมา จะปูชิตัง สัพพลาพัง ปสิทธิเม เทรสานุ ภาเวนะ สทาสุขี ปิยังมะมะ ทางที่ดีควรสวดก่อนนอนทุกคืน และอธิษฐานขอพรด้วยจิตใจที่แน่วแน่ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อ ลองดูนะครับ หากท่านลองแล้วได้ผล อย่าลืมแชร์บอกบุญต่อ หรือแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ